เพราะว่าตอนปู่ทำพิธีนี่ กบมันก็ฮ้องขึ้นมาเองเนาะ ออก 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 ออกเนาะ นี่ตัวผมงึดนี่ คือตัวกบฮ้องตอนทำพิธีนี่แหละ บัดเซาทำพิธี เอาคือบ่ฮ้องนี่ตอนนี้ เอา ผมก็ยังงึดคือกันเด้
พิจารณาเอา
ครับ เนาะ นี่แหละ
มันก็เป็นตาเหลือใจอยู่เด้ มันเป็นตาเหลือเชื่ออยู่เด้ครับ
ครับ
มันคือบ่ฮ้องกัน
คือบ่ฮ้องนี่เด้ บัดทำพิธีแล้วบัดบ่ฮ้อง มาฮ้องอิหยังตอนนั้น ทำพิธีนี่ ผมก็งึดอยู่นี่
มันสิบ่เข้าเครื่องเสียงอยู่
ครับ อ๋อ เนาะ กบฮ้องออก ออก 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 พี่น้อง ให้เข้าคักๆ เนาะปู่เนาะ งวดนี้
เออ มันเลขบ่หลาย
ครับ เลขบ่หลาย
คันมันมาจั่งซี้มันก็บ่เปลืองเงินซื้อ
ครับ
เวียงไปเวียงมา
895 นี่ล่ะ ให้เข้าคักๆ เนาะปู่เนาะ ก็เอาไปตัดสองตัวเอานะครับ เอาไปตัดสองตัวเอา ก็บ่หลายคู่ เลขชุดเดียวนะครับ เว้าง่ายๆ ว่าเลขชุดเดียว 895 ชุดเดียวนะครับ บ่หลายคืองวดบางหัน งวดบางหันได้